That's the way I like it. That's the way I like it. When you take me by the hand and tell me I'm your loving man. When you give me all your love and do the best, the best you can.
เพลงที่พี่ทำสามสิบเพลงสมมุติเราถามว่าเพลงไหนที่พี่อยากเล่าแล้วมันใกล้เคียงชีวิตพี่พี่จะเลือกเพลงอะไรครับ
ถ้าเผื่อว่าเป็นเพลงลูกทุ่ง
ครับ
ก็เพลงฮักกันบ่ได้
ฮักกันบ่ได้กา ฮักกันบ่ได้ ไง ไงไม่เล่นด้วยไง ผมเล่นแล้วพี่ไม่เล่นด้วยอ่ะมันก็ไม่ใช่ไหม
อืมไม่ใช่
ใช่อ้าวไม่ใช่เหรอ
เธอลูกเสียเหงฉันเป็นเพียงหลาน
เจ๊กหวยเธอเป็นคนรวยฉันเป็นคนจน
เธอเป็นคนรวย เธอนอนข้างเตียง
แต่ฉันต้องนอนข้างเตานะ
เธอมีเชื้อเจ้า
แต่ฉันนั้นมีเชื้อโจร
เธอเป็นคนงาม
เกินความปล่อยฝันมันสูงพี่
<laughs> โอ้
มันขึ้นไม่ถึง
ฮักหา กันบ่ได้ดอก
พี่โกหก
โอ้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 ย
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่พี่หยุดหยุดเลย
ไม่หยุดไม่ดูนะออกตนจริงๆเลย
พี่โกหก พี่โกหกออกโทรทัศน์พี่โกหกผม พี่โกหกผมออกโทรทัศน์
ไอ้โกนน่ะมันโหด เรื่องอะไรโกหกเรื่องอะไร
พี่โกหก ออกโทรทัศน์
โกหกเรื่องอะไรล่ะ ไอ้ยาแล้ว โกหก
พี่จะหลานเจ๊กหวยอะไรแม่กินไตอ่ะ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 เถียงมาอ่ะ
อ๋อ คือ
มันเหมือนชีวิตพี่ตรงไหน
มันเหมือนมากๆมันไม่ใช่เหมือนมันคือคือวันเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันตอนที่บางแคมากลับอีกแล้ว
ครับ
บางแค
อ่า
คือเพลงเนี้ยมาไงเพลงนี้พวกเราได้ยิน
อ๋อยุคนั้นเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยพี่เกิดทันเหรอ
ก็นี่ <laughs> ทำไมก็ร้องได้เหมือนกัน <laughs> แหมเราพยายาม
เข้าใจเข้าใจครับ
แหมต่อประโยคต่อประโยคเลย
เออแล้วทำไมผมร้องได้อ๋อผมได้ยินไง
อืม เพลงดัง
อ่าผมได้ยินจากพี่อัลบั้มนี้แหละผมเลยร้องได้ไง
ยังไม่ออกเลย
อ๋อยังไม่ออกเหรอ
อ๋อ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 
โอ้ เวลาพี่เบิร์ดไม่ทำงานพี่เบิร์ดฟังเพลงพี่ฟังเพลงเก่าเหรอฮะ
คือพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่เปิดเพลงฟัง
อ้าว
พี่เนี่ยจะฟังจากไกลๆแล้วมันจะเข้าหู
คือติดนิสัยตอนบางแคฟังของบ้านอื่นเขา
ใช่
ทุกวันนี้เชียงรายก็ต้องไปเปิดที่ไร่คนอื่นแล้วใช้แหงนเอา
เพราะมันใช่ไม่ไม่มันถ้าเปิดถ้าเปิดเพลงนะครับคือที่บ้านมันเล่นเพลงเนี่ย
อ๋อ
เขาเล่นกันใช่ไหม
จำได้ที่เคยไปครับ
อ่าเขาถือว่า มันได้ยินเสียงไกลๆมาเนี่ยโอ้โหมันวังเวงมากแล้วมันมีความสุขอ่ะมันคือแบบเรา เราเราอยู่ในที่ที่เขามีความสุขเขาอยู่ในเพลงเดียวกันกับเรา เฮ้ยอย่างเช่นตอนที่พี่บวชเว้ย
พี่เบิร์ด อ่า ครับ
พี่เดินรำพี่
พี่บวชพี่จะไปฟังเพลงได้ไงอ่ะ
ก็ได้ในสิกันแล้วให้ฟังบิณฑบาตเว้ยบิณฑบาต
อ๋อ
ท่านก็สำรวมมองว่าแต่ละก้าวโอ้โหแล้วแบบคือไกลมากไม่รู้เปิดจากหมู่บ้านไหนอ่ะแล้วได้ยินคิดจะปลูกต้นรักสกอแล้วแบบว่าพระท่านก็เดินไปข้างหน้าเดี๋ยวแบบ หายใจขาวขาวขึ้นเย็นน่ะ พี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นวันเวลาที่เย็นสุขุมแล้วแล้ววางเวลานั้นมันเป็นเราอยู่กันคนละโลกแต่เราสามารถจะรู้ได้ว่าเราได้มาเยือนอีกโลกหนึ่งแล้วเรายังอยู่ในโลกเดิมที่ยังมีเสียงเราอยู่แล้วก็ผู้คนที่ที่เราจะไปเจอเขา respect หรือเขาเคารพในในวันที่เรากำลังเป็นอยู่นี้แล้ววันที่ผ่านมายังอยู่ต่อเลยมันมันมีความสุขอะพอช่วยแปลหน่อย ช่วยแปลดิพี่กำลังจะพูดว่าอะไรนะเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ พี่เบิร์ดขอฝากผลงานก่อนละสังขารไปที่ ก่อนพี่เบิร์ดจะไปอยู่ดาวดวงอื่นพี่เบิร์ดขอฝากสามสิบเพลงนี้ไว้เป็นหลักฐานผมนึกจริงๆนะ
ไม่
แกจะรีบทำสามสิบชุดแกจะรีบไปไหนหรือแกจะไปอยู่ต่างดาวหรือแกจะกลับดาวแกแล้ววะ
ไม่
เฮ้ยอีกกี่ปีแกอีกกี่ปีแกจะกลับมาใหม่เนี่ย
พี่ก็ถามพี่เล็กพี่เล็กถ้าออกไปอย่างเงี้ยเขาไม่ถามเราเหรอว่าเราจะเลิกเหรอใช่ไหม
เออ ฮะ
นี่คุยไปคุยมาพี่เล็กบอกว่าเอาน่ะ เพราะว่าอยากให้อยากป้อนความสุขให้มีความสุขมากๆแล้วแล้วเบิร์ดว่าไงบอกว่าโอ้โห
ครับ
เท่าไหร่เท่ากันอยู่แล้วคนนี้
ฟังวันละเพลงเนี่ยได้เดือนหนึ่งอ่ะไม่ซ้ำเลยอ่ะ
อืม
สามสิบเพลงพี่คิดดู
เราแดนซ์กันไป
แล้วถ้าเต้นขนาดนั้นได้สามสิบเพลงท่านจะเป็นความแข็งแรงระดับทีมชาติทันที
ใช่
ถูกไหมฮะ
อ่า
แต่พี่ทำงั้นมาแล้ว
พี่ทำมาแล้ว
ถ่ายมิวสิกวิดีโอใช่ไหมทุกเพลง
ถ่าย music เนี่ยสามเพลงแต่คาราโอเกะเนี่ยหนึ่งเพลง
อ่าคาราโอเกะดีกว่า
คาราโอเกะสาม take หนึ่งเพลงสาม take
สาม take คือสามครั้ง
สามสิบเพลง ใช่สามครั้ง
หนึ่งเพลงทำสามครั้ง
สามครั้งสามสิบเพลงคือเก้าสิบครั้งชีวิตอยู่รอดมาได้ดี
เก้าสิบครั้ง ในเวลา ในเวลา
สามวัน
สมเป็นเทพจริงๆอย่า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 โอเคโอเคเปล่าครับเปล่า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 จำได้จำได้ครับจำได้ครับจำได้สมเป็นนักร้องที่มีความตั้งใจมีความอดทนจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเองโดนอีก อย่า เองจำเองจำอดีตได้บ้างไหม แค่แค่แค่
นะฮะ